ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ วันนี้มีข่าวดีและข่าวจริงมาบอกคุณผู้ชมเกี่ยวกับการเปิดปฏิทินคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ จะมีการลงทะเบียนหรือยืนยันสิทธิ์วันไหน และจะได้เงินใช้เข้าเป๋าตังเมื่อไหร่มาดูกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ จะเป็นวันเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่อยู่รายเก่านะครับ หรือว่าได้เฟสสามเนี่ย ก็ต้องกดยืนยันสิทธิ์บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเลย จะต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นั่นเองครับ อันนี้คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ จะเปิดใช้งานคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ นั่นหมายความว่าเงินจะเข้าในแอปเป๋าตัง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตอนนี้สิ่งที่รออยู่ก็คือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ซึ่งคาดว่าอย่างต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย มากสุด สี่พันห้าร้อย อิงจากเฟสที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดรายเก่านะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ รอที่จะกดยืนยันสิทธิ์ได้เลย ส่วนรายใหม่นั้นนะครับ ก็แค่ไปลงทะเบียนบนเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นั่นเองนะครับ และสำหรับข่าวที่บอกว่าจะมีการลงทะเบียนคนละครึ่งวันที่ สิบหก มกราคมที่ถึงนี้ เป็นข่าวปลอม อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีข่าวปลอมเยอะมาก สตางค์ไปสแกนให้คุณแล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรบนแอปเป๋าตังนะตอนนี้เลย เดี๋ยวรอเดือนกุมภาพันธ์จะมีการอัปเดตเพิ่มเติม แล้วสตางค์จะทำข่าวบอกคุณนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารคนละครึ่งนะครับ รวมถึงสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วย อยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรคอมเมนต์มาได้ และ สี่โมงครึ่งเย็นนี้เจอกันจะเปิดไลฟ์สดนะครับ อย่าลืมโทรมานะ แล้วเจอกันกับ satangmedia ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่อง satangmedia อย่าลืมโทรมานะครับ